มาทำความรู้จักเรกิกันนะคะ เรกิก็เป็นภาษาญี่ปุ่นเพราะว่ากำเนิดจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะทุกคน โดยคำว่าเรนะคะ คือคำว่าพลังจักรวาลหรือว่าแปลว่าสิ่งที่เหนือธรรมชาติ ส่วนคำว่ากิก็คล้ายๆกับคำว่าชี่ที่แปลว่าปราณหรือว่าพลังชีวิตนั่นเองค่ะ เรกิรวมๆแล้วนะคะ ก็คือพลังชีวิตที่มาจากจักรวาลนะคะ ค้นพบโดยอาจารย์มิคาโอะอุซุอินะคะ หรือมิคาโอะอุซุยจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ในช่วงนั้นนะคะ มีเรื่องเล่าว่าเป็นสมัยยุคสงครามโลก แล้วก็มีคนเจ็บไข้ได้ป่วยจำนวนมากเลย อาจารย์อุซุอิก็เป็นผู้ที่เป็นนักปราชญ์ซึ่งศึกษาเรื่องทางโลก แล้วก็เรื่องปรัชญาธรรมชาติอยู่แล้ว จริงๆ ท่านก็มีพลังรักษาโดยใช้พลังงานจักรวาลอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าท่านรู้สึกว่าการให้พลังธรรมชาติบำบัดกับคนอื่นเนี่ยทำให้แบบท่านรู้สึกเหนื่อยล้า เหมือนกับว่ารักษาหนึ่งคนเนี่ยใช้เวลาแบบในการเยียวยาตัวเองค่อนข้างมากเลย ท่านก็เลยพยายามค้นพบค่ะวิธีที่แบบว่าจะรักษายังไงโดยที่แบบทำให้ตัวเองไม่สูญเสียพลังนะคะ ท่านได้ไปนั่งสมาธินะคะ ถือศีลอยู่บนภูเขาคุรามะจังหวัดเกียวโตนะคะ เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ด วันค่ะ แล้วก็ได้รับวิชานี้มา ซึ่งก็คือวิชาเรกินั่นเองค่ะ เรกิไม่ใช่เรื่องของศาสนา ไม่ใช่เรื่องของลัทธินะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพลังธรรมชาติ เป็นพลังที่สามารถเยียวยารักษาคนได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นที่รู้จักในทั้งวงการแพทย์ แล้วก็วงการบำบัดต่างๆนะ ในต่างประเทศนะคะ แล้วก็ในประเทศไทยเองก็มีการบรรจุวิชาเรกิเข้ามาในศาสตร์แต่ละศาสตร์ในการรักษาคนไข้ด้วยนะคะ แต่ว่าผู้ที่สามารถสอนเรกิได้ก็คือต้องเป็นระดับเรกิ master นะคะ ซึ่งเรกิก็จะมีประมาณ สี่ ระดับด้วยกัน ก็คือระดับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ระดับ master นั่นเองค่ะ